สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็มีงานนำมาเสนอมาโชว์กันนะคะ วันนี้จะเป็น กำไลหยกเขียวค่ะหยกพม่านะคะ สีสวยมากๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นงานออเดอร์ของคุณลูกค้าจากจังหวัดตรังใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คุณลูกค้าของเราจากจังหวัดตรังนะคะ สั่งออเดอร์หลายชิ้นแล้วค่ะสำหรับปีใหม่นี้ก็สั่งเป็นเซ็ตกำไลชิ้นนี้ไปนะคะ
ตัวนี้สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทางร้านก็จะมีใบ cer ออกให้นะคะ ว่าเป็นหยกแท้ขนาดเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะมีเอกสารให้ด้วยค่ะ เอกสารนี้ก็จะบอกคุณลูกค้านะคะว่า หยกมีกี่ชนิดแล้วมีชนิดอะไรบ้างแต่ตัวหยกของแต่ละสีเนี่ย จะนำโชคหรือว่าช่วยเรื่องอะไรนะคะ
สำหรับหยกนะคะจะมีด้วยกัน 2 ชนิดด้วยกันนะคะ ก็คือหยกเนไฟรต์และก็หยกเจไดนะคะหยกถือเป็นสัญลักษณ์ของความมีโชคลาภความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ชาวจีนเชื่อว่าหยกสีเขียวเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของคำว่าเงินทองไหลมาเทมาค่ะสำหรับกำไลหยกชิ้นนี้ก็คือหยกเจไดนะคะนี่จะเป็นหยก apple green นะคะ ก็จะมีลักษณะกึ่งโปร่งใสถึงโปร่งแสงนะคะ แหล่งกำเนิดของน้องนะคะ ก็คือมาจากประเทศพม่าซึ่งถือว่าเป็นหยกที่มีคุณภาพมากที่สุดนั่นเองค่ะ เพราะอย่างนี้น้องเขาถึงได้สวยขนาดนี้ค่ะทุกคน